วันนี้ป้าเดินมาที่ Lutvann นะคะ ทะเลสาบหลังบ้าน วันนี้ป้าเดินมาที่ Lutvann นะคะ ทะเลสาบหลังบ้าน โอ้โห ก็สวยอยู่นะคะ เงียบสงบแต่ว่าอากาศเย็น เดินออกมาเมื่อกี้ 2-3 องศาแต่ว่าก็มีแดด ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ อบอุ่นบ้างเวลาเราเดินนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปอีกทางหนึ่งจะไปดูทางนู้นซิว่าใบไม้มันเปลี่ยนสีไปเยอะแค่ไหน ที่นี่ยังเปลี่ยนสีน้อยอยู่นะคะ
ฤดูหนาวน้ำในทะเลสาบจะเป็นน้ำแข็ง สามารถเดินได้ ป้าชอบมาเดินเล่นกลางทะเลสาบบนน้ำแข็ง สวย
เดินขึ้นมาสักพักนึงป้าเริ่มร้อนแล้วถอดเสื้อ สูงเหมือนกันไต่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปต่อโอ้ยสุดยอดเลยนะคะเนี่ย ป้าขึ้นมาถึงข้างบนเขาโอ้โหเดินมาขึ้นขึ้นลงลงแบบสูงมากเลยอ่ะ สุดยอดทีนี้มีคนมาด้วยนะ